ชื่อไอ้น้องนะ ชื่อของขวัญนะ น้องเกิดวันที่ 31 นะคะ ส่งท้ายปีเลย เป็นของขวัญนะคะ เดี๋ยวพี่พยาบาลเขาตั้งให้นะ ชื่อนี้นะ โอเคไหม โอเคค่ะ
ยิ้มนะ
น้องชอบเหรอคะ
ดิกเท้าด้วย
ชื่อไอ้น้องนะ ชื่อของขวัญนะ น้องเกิดวันที่ 31 นะคะ ส่งท้ายปีเลย เป็นของขวัญนะคะ เดี๋ยวพี่พยาบาลเขาตั้งให้นะ ชื่อนี้นะ โอเคไหม โอเคค่ะ
ยิ้มนะ
น้องชอบเหรอคะ
ดิกเท้าด้วย
ขอบคุณค่ะเด็กขอบคุณค่ะ มีชื่อแล้ว เด้อทำนาขอบคุณค่ะ
ในกรณีที่แม่คลอดแล้วไม่สะดวกที่จะรับเลี้ยงดูนะคะ ทางโรงพยาบาลจะทำยังไงนะคะหนึ่งเลยนะคะ คนแรกที่ประเมินได้ว่าคุณแม่เนี่ยไม่พร้อมจะเลี้ยงดู หรือว่ามีแนวโน้มที่จะทิ้งลูก ก็จะต้องติดต่อประสานงานกับหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาล จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาดูแลนะคะ ดูแลในที่นี้หมายถึงว่าเข้ามาสอบถามคุณแม่ ประเมินคุณแม่ แล้วก็รับทราบปัญหา แล้วก็จะมาช่วยกันวางแผนค่ะ ว่าเราจะเอายังไงกับเรื่องนี้ อย่างเช่นกรณีเคสนี้เขาก็เป็นคุณแม่ที่ท้องไม่พร้อมนะคะ แล้วก็เขาก็แจ้งความประสงค์เลยว่าเขาเนี่ยไม่สามารถดูแลเด็กได้เนาะต้องการส่งลูกเนี่ยไปสถานสงเคราะห์ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็อาจจะมีวิธีการของเขาอะเนาะก็แรกๆก็อาจจะไกล่เกลี่ยหรือว่าให้ทางเลือกว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง ที่จะช่วยเหลือเขาให้เขาสามารถเลี้ยงดูเด็กได้อย่างไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ คุณแม่ปฏิเสธเนาะเราก็จะต้องติดต่อสถานสงเคราะห์เพื่อรับเลี้ยงเด็กต่อไปค่ะแต่ก่อนที่เด็กจะไปอยู่สถานสงเคราะห์เนี่ยเด็กต้องมีสุขภาพดีนะคะ หมายถึงว่าหายจากการเจ็บป่วยทั้งหมด ระหว่างที่เด็กยังต้องรักษาตัวเราก็ต้องดูแลเด็กจนหายก่อน และสำหรับคนที่ต้องการที่จะรับเลี้ยงเด็กก็จะต้องไปติดต่อที่สถานสงเคราะห์เพื่อที่จะแจ้งความจำนงเนาะว่าเราต้องการรับเลี้ยงเด็กอายุเท่าไหร่หรือยังไงก็ว่าไป จากนั้นมันก็จะเข้ากระบวนการประเมินคราวนี้เราไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะไปรับเลี้ยงจะไปขอมาเลี้ยงนะ จะมีทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำการประเมินก่อนว่าคุณพร้อมที่จะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งได้ไหม ก็จะมีเกณฑ์ของเขาหลายๆหลายๆอย่างเนาะอย่างเช่นหน้าที่การงานรายได้ แล้วก็สุขภาพจิต อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะ แต่ว่ารายละเอียดมันก็จะมีอีกเยอะเลยค่ะ คือมีหลายคนเลยที่ทักมาแบบว่าขอรับเลี้ยงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณแทนน้องของขวัญด้วยนะคะ ที่รักและเอ็นดูน้อง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ